อำเภอหนองปรือที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็อำเภอนะครับมีมีความตั้งใจนะครับ จัดงานประเพณีวิถีชุมชนคนหนองปรือ นะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านเนี่ยนะครับ ในขณะนี้นั้นนะครับก็ทราบว่าน้องต้นข้าวของเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแชมป์เท่าไหร่นะห้าสิบหกสิบสมัยแล้ว
ใช่ค่ะ ลองถามพ่อพ่อแม่ดูนะคะ
นะครับ ครับหกสิบสมัยแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ครับเพราะเนื่องจากว่านะครับ เป็นช่วงที่ เราอยากจะมอบความสุขแล้วน้องต้นข้าวก็มอบความสุขให้ทุกท่าน นะครับที่สำคัญเลยน้องนะครับเป็นเลือดเนื้อเชื้อเชื้อเชื้อไขของชาวเมืองกาญ นะครับ ผมเองก็เป็นคนเมืองกาญเช่นเดียวกัน นะครับ ก็เลยรู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับที่ได้ เห็นน้องนะครับมีความสามารถซึ่งตัวผมเองก็ติดตามมาตลอดนะครับเห็นแต่ครั้งแรกแล้วก็ไปเจอตัวจริงครั้งแรกที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้ร่วมถ่ายรูปกับน้องกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับวันนี้ก็เลยนึกถึงนะพอดีอำเภอได้จัดงานนี้ขึ้นมาก็เลยนึกถึงน้องต้นข้าวขึ้นมานะครับก็เลยได้ติดต่อประสานงานให้น้องนะครับมามอบเสียงเพลงนะครับที่ไพเราะนะครับให้กับทุกท่านฟังนะครับ ผมเห็นน้องครั้งแรกนะครับนี่ความรู้สึกจากใจ ผมว่าน้องเสียงเหมือนพุ่มพวงดวงจันทร์มากใครเห็นด้วยไหมครับ นอกจากเสียงแล้ว หน้าตา ทุกคนว่าเหมือนไหมฮะ นะครับเหมือนพุ่มพวงดวงจันทร์มากๆผมเชื่อมั่นเลยนะครับจากความสามารถของน้องนะครับจากเสียงเพลง นะครับจากหน้าตาผมเชื่อว่าน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับ ในอนาคตจะต้องเป็นราชินีลูกทุ่งคนต่อไปของเมืองไทย ใครเห็นด้วยปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็คงจะพบปะกันเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับผลงานของน้องนะครับ น้องไปแสดงที่ไหนก็ฝากไปเชียร์ฝากไปให้กำลังใจน้องด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะคะ แล้วก็คุณพ่อทุกๆท่านที่ขึ้นมาบนเวทีนี้มาหากับลูกต้นข้าวนะคะ ขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอ่อ น้องต้นข้าว เดี๋ยวขอขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง แบบอยากได้นะคะอย่าโหนะคะ อ่านี่ปนุษอยู่ข้างล่างปนุษปนุษขึ้นมาด้วยเหรอ นะคะ ก็คงจะไม่รบกวนเวลาพ่อ แม่แม่นะคะ
ค่ะ
ก็ถือโอกาสตอนนี้แหละไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดเลยนะคะก็พบกับน้องต้นข้าวต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ขาหนูมีพี่ชายค่ะพี่ชายมาฝากนะคะที่น่ารักมากๆเลยขอเชิญขอเสียงปรบมือให้กับพี่ไนท์หน่อยค่ะพี่ไนท์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไนท์เมื่อกี้เราเจอกันบนรถใช่ไหมคะวันนี้เราเจอกันบนเวทีคนเยอะไหมคะพี่ไนท์
ใช่ครับ เยอะมากเลยครับวันนี้
เขินนะคะเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกันไหมคะพี่ไนท์อยู่มอะไรคะ
ตอนนี้อยู่มสามครับโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรัชนนท์ทองดีนะครับตอนนี้เรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่สามครับโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ครับผมเคยไปประกวดรายการดวลเพลงชิงทุนครับแล้วก็ได้แชมป์สามสมัยครับไม่รู้ทุกคนจำได้เปล่านะครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ จำได้ไหมคะมีมีใครได้ดูไหมคะนานแล้วมากๆเลยใช่ไหมคะบ้านอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่หนองกลางครับ
หนองกลางนะคะใครเป็นคนหนองกลางบ้างคะในนี้ยกมือหน่อยใครเป็นคนหนองกลางตบมือให้พี่นายหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้หนูมอบเพลงหนึ่งเพลงคู่กับพี่ไนท์ให้นะคะในนามโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะขอเชิญรับฟังค่ะ